สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ วันวาเลนไทน์เนี่ยโบคิดว่าเป็นวันที่ ทุกๆคนเนี่ยอยากจะให้ความรัก ทั้งคนที่มีคู่ คนที่โสด แล้วก็คนที่แบบอยู่กับครอบครัวนะคะ โบคิดว่าการให้ความรักกับทุกๆคนรอบข้าง คนที่เรารักเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เป็นสิ่งที่ซึ้งโรแมนติก แล้วก็ทำให้ใจชื้นนะคะทำให้เติมกำลังใจให้กันและกัน มันเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าวันวาเลนไทน์โอ้โห จะต้องเป็นคนที่มีคู่เท่านั้น จะไปไหนด้วยกัน ไป ทานข้าว ไปทุกสิ่งอย่าง โลกเป็นสีชมพู เมื่อก่อนโบก็เคยคิดอย่างนี้สมัย มัธยมสมัย 15 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่า ในสมัยนั้นเนี่ยมันเป็น ความ innocent อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเรายังไม่รู้จักความรัก เราไม่รู้ว่าความรักเป็นยังไง เราก็ไม่รู้ว่าวันวาเลนไทน์คืออะไร สมัยประถมมัธยมเชื่อว่าทุกๆคนต้องซื้อสติกเกอร์เป็นรูปหัวใจ แล้วก็เอาไปแปะให้เพื่อนๆ หรือว่าเอาไปแปะให้คนที่เราชอบนะคะ แปะเสื้อเนี่ยทำช็อกโกแลตทำของขวัญเซอร์ไพรส์ให้ดอกกุหลาบ ก็จะมีดอกกุหลาบขายตามหน้าโรงเรียนในวันวาเลนไทน์แล้วโบก็แบบ เคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทั้งประสบการณ์ที่ห่วยและประสบการณ์ที่ซึ้งๆ มาเริ่มจากประสบการณ์ที่ห่วยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องที่แบบไม่ดีไม่ดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาเรื่องซึ้งๆ เรื่องดีๆไปไว้ที่หลังแล้วกันเนาะ โบขอย้อนไปประมาณ 15 ปีที่แล้วในช่วงม.3 นะคะ ถ้าใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ โบจะไม่เอ่ยชื่อ จะไม่เอ่ยอะไรทั้งนั้นนะคะ คือจะเล่าให้ฟัง แต่ถ้าใครรู้ตัว ว่าเป็นผู้ชายคนนั้น ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เรื่องนี้ผ่านไปแล้ว ตอนนี้โบไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นแล้วนะคะ คือแค่อยากจะมาเล่าแล้วก็อยากเอามาแชร์ให้ฟัง ตอนนั้นเนี่ยโบอายุประมาณ 14 เข้า 15 แล้วโบก็ชอบ เพื่อนผู้ชายในห้องคนหนึ่ง เขาไม่ใช่คนที่หล่อ แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบดูน่าสนใจอะไรเลย คือไม่เข้าใจว่าทำไมสเปคตอนนั้นต้องไปชอบ คือเป็นคนที่ชอบผู้ชายสไตล์ผิวเข้ม ตอนสมัยนั้นนะชอบผู้ชายผิวเข้มมาตลอด เห็นใครผิวเข้มไม่ได้ ต้องแบบ โอ๊ยน่ารักมากผู้ชายคนนี้ แล้วแบบ โอ๊ยหล่อนู่นนี่นั่น ก็ถ้าถามว่าตอนเนี้ยมองผู้ชายคนนั้นว่าหล่อไหมก็ไม่อะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่าผู้ชายมันน้อย ในห้องโบเนี่ยมีผู้ชายแค่ 10 คนเองมั้ง แล้วในห้องมีทั้งหมด 50 กว่าคนอะคิดดูว่าผู้ชายจำกัดมาก แล้วแบบช่วงนั้นก็ใกล้จะวันวาเลนไทน์นะโบก็ชอบเขา คือเราแบบแอบเอาของไปไว้ใต้โต๊ะเขามั่งแล้วก็มีแบบแอบไป เขียนจดหมายน้อย พับนกพับดาวหรืออะไรสักอย่างมันมีหลายๆสิ่งที่โบทำมากมายโดยที่แบบด้วยความที่แอบรักเขาข้างเดียวแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนสวย คือจะใกล้จะถึงช่วงวันวาเลนไทน์แล้วโบก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะทำอะไรดีจะบอกเขาไหมว่าเราชอบหรือว่าจะทำของขวัญวาเลนไทน์ให้เขาเขาก็ยังไม่มีแฟนโบก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเราทำของขวัญให้เขาดีกว่า เสร็จปุ๊บก็รวบรวมเงินที่เก็บไว้ก็ช่วงนั้นคิดว่าประมาณสัก200กว่าบาทนะที่โบมี แล้วก็คิดว่าเฮ้ยฉันจะทำอะไรดีให้เขา โบก็เลยคิดออกว่าเฮ้ยฉันจะทำทรายในขวดโหลแก้วดีกว่า โบก็ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้รู้จักไหมเวลาที่เราทำทรายลายสวยๆในขวดแก้วค่ะคือมันทำยากมาก แล้วอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยมีด้วยคือตอนนั้นเนี่ยโบเคยทำ2ครั้งคือทำให้เพื่อนแต่ว่าเป็นขวดโหลเล็กมันจะเป็นขวดโหลสี่เหลี่ยมแล้วเป็นรูปหัวใจทั้ง4ด้านที่โบทำนะแล้วก็ทำเป็นลายข้างบนข้างล่างแล้วก็มีริบบิ้นผูกที่ตรง กระปุกพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ว่าเฮ้ยฉันทำสวยที่สุดแล้วคือฉันตั้งใจทำมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะต้องเข้าใจว่าเด็กอายุ15แล้วแบบทำสิ่งของประมาณนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความอดทนสูงมาก พอถึงวันวาเลนไทน์โบก็เตรียมเรียบร้อยของขวัญแล้วก็มีอาการตื่นเต้นที่จะบอกเขาว่าเราชอบคือไม่ได้หวังว่าเขาจะชอบเราแค่หวังว่าเขาจะ ยอมรับของขวัญของเราแล้วก็ แค่รับรู้อะว่าเราอะชอบเขาในความรู้สึกตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ย 50-50 เขาจะโอเคไหมหรือเขาจะไม่โอเควันนั้นเนี่ยโบรอทั้งวันแล้วแบบตอนเย็นเห็นเขาเดินกลับรวบรวมความกล้าที่จะเอาของขวัญไปให้เขาเพราะว่าปกติไม่เคยแสดงตัวเลยว่าชอบเขานะเป็นครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆพอเห็นเขาเดินไปคนเดียวจำได้ว่าตอนนั้นจะเป็น ข้างๆสระว่ายน้ำ โรงเรียนโบเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำคือเป็นโรงเรียนเดียวที่มีสระว่ายน้ำที่อุบลนะคะถ้าไม่ใช่โรงเรียนกีฬานะคือเป็นโรงเรียน มัธยมโรงเรียนเดียวเลยแล้วทีเนี้ยโบก็แบบไปกับเพื่อนอีกคนนึง เพื่อนผู้หญิง ซึ่งปกติเราก็กลับบ้านทางเดียวกันอยู่แล้วนะขึ้นรถสาย เดียวกันแล้วทีเนี้ยโบก็แบบเฮ้ยไปกับฉันหน่อยฉันจะเอาของขวัญไปให้เขา คือรอจนถึงตอนเย็นนะต้องเข้าใจว่าเฮ้ยฉันตื่นเต้นทั้งวันเลยแล้วก็ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันทำอะไรแบบ นะแล้วทีเนี้ยคือแบบถึงวินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดคือเราบอกเขาว่าฉันมีของขวัญวาเลนไทน์มาให้เธอ แล้วเขา ทำยังไงรู้ไหมเขาบอกโบว่าไม่เอา ความรู้สึกของโบคือแบบ เฮ้ยทำไมไม่เอา คือเราไม่ได้บอกว่าชอบเขาแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบเราแต่เราแค่อยากให้เขารู้ว่าเรามีความรู้สึกดีๆให้ แต่เราก็ไม่รู้ในความหมายของผู้ชายถ้าเขาบอกว่าไม่เอาแล้วก็คือเดินหนีไปเลยอะแล้วทิ้งให้เราอยู่ตรงนั้นกับเพื่อนเราความมันรู้สึกแบบโคตรแย่เลยอะคือใจตกไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยอะไรวะ แค่นี้ก็รับไว้ไม่ได้เลยเหรอแบบมันแย่ขนาดนั้นฉันรู้สึกแบบเสียเซลล์แล้วรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะแบบไปแอบรักแล้วก็ไม่ให้ของขวัญใครอะไรอีก คือแบบนายทำให้เรารู้สึกแย่มากแล้วรู้สึกแบบเสียใจมากแล้ววันนั้นก็ร้องไห้ด้วย แล้วทีนี้ทำยังไงกับของขวัญวาเลนไทน์ตัวนั้นโบก็เอาให้เพื่อนที่มาด้วยกันคือ มันไม่เอาอ่ะฉันให้แกแล้วกัน นี่แหละเป็นความรู้สึกที่แย่สุดๆในวันวาเลนไทน์เป็นเหตุการณ์ที่แบบห่วยมากแล้ว คือยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงยังเรียงลำดับอะไรได้ทุกสิ่งอย่างนะ แต่ณตอนนี้ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างเขาก็แต่งงานไปแล้วมีครอบครัวไปแล้วส่วนโบก็แต่งงานมีความสุขแล้วก็คือส่วนนั้นจบ เอามาต่อกันที่ประสบการณ์สุดซึ้งกันดีกว่า ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่โบไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วคือมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แบบไม่ได้คาดหวัง ตอนนั้นเนี่ยก็รู้จักกับแฟนคนปัจจุบันนะคะได้สักพักหนึ่งวันวาเลนไทน์เมื่อ ไม่กี่ปีที่แล้วประมาณ6ปีที่แล้วนะคะคิดว่า เขาจะมีเซอร์ไพรส์หรืออะไรเพราะเขาบอกเราว่า เขากลับมาไม่ได้นะเขามีประชุมอยู่ที่ประเทศอื่นโบก็เลยรู้สึกโอเคไม่เป็นไรฉันเข้าใจว่าเธอทำงานโบก็เลยโอเคทำงานเสร็จ แล้วโบก็รู้สึกว่า รู้สึกเหงาๆอะเลิกงานโบก็เดินออกมา คือเดินออกมาจากตึกแล้วก็กำลังจะกลับบ้านปรากฏว่าเขามารอที่ข้างล่าง แล้วโบรู้สึก อะไรเธอบอกว่าเธอไม่มาแล้วเธอมาแล้วก็แบบโอ๊ยอะไรเนี่ยมันรู้สึกแบบ มันเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้องอะรู้สึกข้างในก็แบบมีหวังนะว่าเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่ามีแอบคิดแต่ก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นคือมีแอบคิดเล็กๆบ้างตามประสาเนาะจะชวนไปทานข้าวโบก็เลยโอเคงั้นไปทานข้าวกันไปทานข้าวเย็น ก็ไปร้าน อาหารไทยที่ไปประจำนะคะวันนั้นก็รู้สึกแบบใจตุ้มๆต่อมๆรู้สึกมันไม่ค่อยแบบปกติเท่าไหร่มีอะไรแบบเหมือนมีเซนส์นะว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า <laughs> เหมือนมีเซนส์เล็กๆแล้วคราวนี้ก็เขาก็สั่งอาหารอะไรเรียบร้อย ทานข้าวอะไรเรียบร้อย โบก็บอกเลยว่าฉันไม่ได้เตรียมของขวัญนะวันวาเลนไทน์เพราะฉันคิดว่าเธอไม่มาฉันก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรให้แต่ว่าถ้าเธออยู่สัก 2-3 วันฉันอาจจะหาอะไรให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆทีนี้แฟนก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรเรื่องเล็กๆเองอยู่ประมาณ2วันแล้วก็เขาก็จะกลับไปที่เยอรมันโบก็เลยแบบโอเคไม่มีปัญหาเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็ใกล้จะกลับ พอใกล้จะกลับ โบก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่จ่ายตังค์สักทีวะกินเสร็จตั้งนานแล้วทำไมไม่เช็คบิล ก็เลยงงๆเสร็จแล้วเขาก็บอก มีอะไรเล็กๆจะให้โบก็เลยคิดไว้แล้วอะไรวะอะไรเล็กๆดอกไม้โอ้ไม่ใช่ก็ไม่ได้ถือดอกไม้มาเขาก็ยื่นกล่องเล็กๆมาให้ โบก็เลยคิดว่าเฮ้ยอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องประดับหรือว่าจะเป็นเข็มกลัดหรือว่าจะเป็นนาฬิกาแล้วเราก็ไม่รู้จักในตอนนั้น พอเขายื่นมาให้แล้วโบเปิดขึ้นมา มันก็คือแหวนวงนี้แหวนที่โบใส่ประจำตลอดเลยแหวนวงนี้เขาก็บอกว่า แหวนวงนี้นะฉันขอมั่นไว้ได้ไหมโบก็เลยรู้สึกโอ๊ยจริงเหรอ แบบชอบมากแล้วเป็นแหวนที่มันเป็นแหวนเล็กๆค่ะแหวนวงนี้คือแบบ มีเพชรเม็ดเล็กๆแล้วแบบสามารถที่จะใส่ได้ตลอดคือโบก็ยังใส่มาจนถึงตอนนี้มันเป็นแหวนมั่นที่โบ ชอบแล้วก็คือใส่ตลอดตลอดแล้ววันนั้นคือมันเป็นอาการที่แบบโอ้ ต้องเข้าใจว่าผู้หญิงถ้าผู้ชายบอกว่ามั่นเราคือแบบเหมือนจองเราแล้วไม่ต้องไปมองคนอื่นแล้วนะประมาณนี้เนาะแล้วก็รู้สึกแบบโอ้ยดีใจจังเลยแล้วก็ คอยคิดคือแบบโอ้ยใจนี่ลอยไปถึงข้างบนแล้วแบบตัวลอยแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมาก นะมันเป็นวันที่เราแบบมีความสุขมากๆแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่โบ ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะเป็นประสบการณ์ที่อยากจะเอามาแชร์อาจจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่ดูเวอร์ดูอะไรสักหน่อยก็คืออย่าถือสากันนะคะคนนะคะที่ติดตามชมพบกันใหม่ในวิดีโอ Life Story episode ต่อไปนะคะหวังว่าจะสนุกกันในการเล่าเรื่องของโบนะคะถ้ามีเรื่องอะไรซึ้งๆหรือห่วยๆก็สามารถที่จะเล่าลงมาได้ข้างล่างนะคะหรือว่าอยากจะโพสต์อยากจะ คอมเมนต์พูดคุยกันใน Facebook ก็เข้าไปได้ค่ะพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย แกะกล่องเครื่องสำอางที่ได้มาจากแบรนด์ Beauty Cottage นะคะต้องขอขอบคุณทางแบรนด์มากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์ส่ง